มันมาแล้วมันมาแล้วแหมเวลาเดิมเลยนะเราเนี่ย วันนี้มาเรียบร้อยซะด้วย นิ่งเชียว มาเล่นด้วยเฉยๆเขาจะมาเล่นแบบนี้ทุกวันครับตามเวลาของเขา สัก9 โมงเช้าเนี่ยสัก9 โมงเช้าเขาจะอยู่สัก10-20 นาทีเขาก็ไป ถ้าวันไหนหิวข้าวมากๆนะเขาจะมาขอมาร้องขอแล้วก็มาสะกิดขาขอกินข้าว แต่วันนี้น่าจะอิ่มมาแล้วเนี่ย แมวใครก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จักชื่อด้วย <laughs> เรียกกันไปทั่วบางทีก็ไอ้ยักษ์ไอ้เสือ ไอ้อ้วน ดูเลยมาเขาจะแวะมาเยี่ยม มาทักทายเราทุกวันน่ะ วันละ10-20 นาที <laughs> ดูไม่พูดไม่จา วันนี้มาแบบเงียบๆนิ่งๆนะ แต่เดี๋ยวจะลองให้ข้าวมันดูว่ามันจะกินไหม กินไหมกินข้าวไหม เสือเรียกเสือก็แล้วกัน ไม่รู้จักชื่อมัน แมวใครก็ไม่รู้ กินข้าวไหม เสือ กินข้าวไหมวันนี้ เอามาลองดู กินไหม แต่เขาคงไม่หิวหรอกถ้าหิวเขาขอกินข้าวแล้วอะไรเขาไม่หิว แต่เขาจะมานั่งเล่นให้เราจับหัวลูบหลังเล่น สัก10-20 นาทีเขาก็ไป จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะฮะจะแวะมาเล่นมา แล้วก็ไปก็ไปไหนก็ไม่รู้ไปบ้านใครก็ไม่รู้ แต่เช้าของอีกวันก็จะมาเหมือนเดิม วันนี้มาแบบ เรียบร้อย ไม่กวนนะวันนี้ ไม่กินเหรอ วันนี้สงสัยจะอิ่มหมดแล้ว เนี่ยพอถึงเวลาเขาจะกลับนะเขาก็เดิน เดินไปไปไหนก็ไม่รู้แหละ เฮ้ยระวังรถ ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใหม่เวลาเดิมของเขาอะ